เอ๊ะเปิดหน้านี่เบิ่งไหมมันมีอีกหน้าหนึง
สากไหมโอ้ยเสื้อข่อยนี่
เดี๋ยว นี่อนุมัติแล้ว
ว้าย
ยอม
เบาหวานแม่
ยอม ยอมเลยสิ มันพาอะไรเห็นบ่เนี่ยช่องช่องผู้เรียนนั่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ เค บี Channel แวบๆนะคะ เช้าวันนี้เมื่อคืนนี้ค่ะไปเฮ็ดบุญอยู่อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะคะ แล้วเราก็นอนค้างคืนที่มุกดาหาร บ้านเมื่อนี้เออลำยองตื่นเมื่อนี้เฮากะก่อนจะเข้าบ้านพักหาแพร่วๆนะคะ ในวันนี้เฮาจะไปซ้อมแล้วเฮากะแวะตลาดอินโดจีนนะคะ เพื่อซื้อของ เอ่อใส่ของโน่นนี่นั่นอันนั้นอันนี้อยากเลาะนั่นแหละเว้าง่ายๆแต่ว่ากะ save เจ้าของอยู่นะคะ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ เพราะว่าตลาดคล้ายๆว่า มันมันบ่มีคนพี่น้อง <laughs> เออเขาก็เปิดตลาดเขาก็สิแวะเฉพาะร้านที่เขาต้องการจะซื้อของนะคะกับเป็นแคทมีที่ซื้อผักอบกรอบหมูย่อ เออผักอบกรอบมันละที่มันมาจากจีนน่ะนะพี่น้องอันถุงถุงม่วงๆอ่ะนะเป็นอยากอยากอยากกินบักมี่สินี้ได้มาแล้วก็เลยซื้ออยากกินบักมี่อยากกินเกาลัดแล้วก็อยากกินอันซื้อแหนมเนืองกับอันหมูย่อไปฝากแพรวๆกับนิลุยนะจ๊ะโอเคนะคะ เดี๋ยวจะพาชมแล้วก็เบิ่งว่าเฮาได้หยังกันมาแน่เนาะโอเคนะจ๊ะไปกันเลย go go ตลาดอินโดจีนมุกดาหาร จ้าตอนนี้เราก็จอดรถกันภายในบริเวณวัดนะคะ วัดอหย่างซื้อหยังกับบรูดอกบนท่านได้อ่านนะคะ แต่ว่าจำได้ว่าตอนน้อยๆกะ มาจอดอยู่นี่ประจำนะคะ ตั้งแต่เกิดมาเลยมาเที่ยวมุกดาหารก็จะมาจอดที่วัดนี้นะคะอ่าค่าจอดก็เรียกแต่สิจอดค่ะ สามชั่วโมงหาชั่วโมงสี่ชั่วโมงกะยี่สิบบาทนะคะเพื่อบำรุงวัดเนาะภายในวัดก็จะมีห้องน้ำให้นะคะอำนวยความสะดวกให้เนาะ อยู่ที่อ่าหน้าวัดเนี่ยจะหันหน้ากับตลาดอยู่ติดตลาดอินโดจีนเลยนะคะ ท่านที่มาท่องเที่ยวหรือว่ามาซื้อของก็มาจอดรถอยู่นี่นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเดินไปยังตลาดอินโดจีนแล้วนะคะ เราจะรีบซื้อรีบกลับนะคะ สังเกตได้เลยว่าจากตลาดคือเงียบมาก เว้นระยะห่างนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ คือแบบไม่มีคนเลยค่ะ บ่งบอกถึงเศรษฐกิจยุคนี้มากๆเลยนะคะ ว่ามัน มันย่ำแย่มากจริงๆค่ะพี่น้องค่ะ ไม่มีคนเลยนะคะ เราก็ได้ขนมแล้วก็หมูยอ
แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้บางส่วนนะคะ ก็จะมีสินค้าเบ็ดเตล็ดต่างๆ ของใช้ภายในครัวเรือน ขนมนมเนยนะคะ แล้วก็เครื่องประดับต่างๆ เครื่องรางของขลัง เสื้อผ้า ส่วนมากจะเป็นผ้าซิ่นผ้าแพรผ้าไหมนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะชมกันได้ค่ะ ตลาดอินโดจีน อยู่ในตัวจังหวัดมุกดาหารเลยนะคะ
น้องนี่แต่มันถูกเพราะว่ามันมาจากกินข้าว ดูเลยนะคะอยากได้อะไรแวะชมได้ค่ะ
ตอนนี้ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ ก็เดินทางกลับมายังบ้านพัก คุณแพรวพราวค่ะ บ้านพักแสงทองฟินแลนด์นะคะ ก็มาถึงบ้านสวนนิลุยกันแล้วค่ะ แวะเอา หมูยอของฝากจากจังหวัดมุกดาหาร แล้วก็
จ้าเอกิกี้
หมูฝอยของแคทมี่นะคะ ไปฝาก เจ๊ยุ้ยกันค่ะ
สวัสดีจ้า เอาแม่จูดิ เอาเจอแมรี่ด้วยนะคะ เอา อีลุยไปใส่ อยู่กับน้องมาร์ค มันหลับพี่น้องมันหลับ ไม่ต้องปลุกมันนะ เอาบอกว่าแม่แคทฝากมาให้ นั่งหลับพี่น้อง แม่หลับ หลับแล้วหลับ แม่ไปก่อนเด้อ บอกมันน้องว่าแม่เอามาให้ ค่ะเราก็ได้หมูยอนะคะหมูยอของฝากจากมุกดาหารอะไรกับหมูฝอยแคทมี่นะคะหมูฝอยของแคทมี่เพราะว่าอัน นั่งนี่ลุยแล้วมากินหมูฝอยข่อย เวลาเนี่ยกินก็ข้าวเหนียวยังมือเช้าไปนั่งกับสิกินน้ำโจ๊ก เวลาไปงานไปอะไรอย่างเงี้ยนั่งรถตู้คันเดียวกันนางก็จะชอบเขียนเอาหมูฝอยมากินแน่แหละนั่งก็จะไปซื้อโจ๊กอยู่เซเว่นมาแล้วก็นั่งกับเทใส่ นะคะก็ได้เห็นหมูฝอยนาง ได้หมูฝอยแล้วก็ เอ่อหมูยอ แปดเก้าแท่งนี่แหละค่ะ ให้เพื่อนสาวว่าหันนางนอนรับแค่กับเลิกบริปลุกเนาะเพราะว่าเผื่อนางกินยาแล้วนางหมอจะให้นางพักนางง่วงสินะก็เลยเห็นนอนรับโกนสูดสูดอยู่ก็เลยบริปลุกนะคะตอนนี้ก็ออกมาแล้วกำลังจะไปบ้านคุณแพรวพราวนะจ๊ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ซ้อมแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะเดี๋ยวทีนี้กำลังปิดไฟแล้วก็อยู่กับน้องน้ำตาลจ้า ห้องซ้อมเสร็จกันแล้วรอบนึงพี่น้องค่ะห้องจะไปกินข้าวแรกนะคะแล้วก็สิมาซ้อมกันยาวๆไปนะคะวันนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ ไปกินข้าวกันปะหนู บายบายค่ะบุเดจานพร้อม <laughs> สมก็มาไปกินข้าวในจานพร้อมนะคะไปกินข้าวไปกินข้าวค่ะ เดินกันขึ้นวังหลวงนะคะ น้ำดากน้ำดาก รอบหน้าเราจะต้องมาโยโย่ บรรยากาศฝนตกพรำๆนะคะสดชื่นสดชื่นจ้ะพี่น้องจ๋า
มันออกมาอยู่
คุณแม่แกะไข่ทำอะไรเหรอคะ
<laughs> ลูกๆเพิ่นมาแตะบ้านเพิ่นบ่เอาไข่มานํจ้าก็เลยแจกไข่เพิ่น
อืม ที่เฮ็ดหยังล่ะต้มหยังล่ะนี่
ต้มไข่พะโล้ค่ะ
ต้มไข่พะโล้ใส่ส้นตีนหมูใช่ไหมคะ
คุณค่ะส่วนนั้นจะได้หรอ
เมนูเด็ดนะคะต้มไข่พะโล้ใส่ส้นตีนหมูนะคะเย็นนี้นะคะ ส้นตีนหมูกำลังตุ๋นนะคะ หอมจ้า พากันกินข้าวนะคะหิวข้าวแล้วก็สมองจะได้วิ่งนะคะ <laughs> อยู่ดีกินดีค่ะใครคือเรื่องเรื่องเราอ้วนแล้วก็มีพราวชามิงนะคะ แล้วก็กาแฟนาริตะ <laughs> อะไรกินอะโตยโตยได้อะไรกินเหรอ
กินหมู
หมูยังวะ
กินหมูแล้วไปกินหนูแล้วครับ
กินหมูแล้วก็กินหนูนะคะ
แม่น ตลาดหนูสีแสบกว่าหมูเด้อ
เหรอ
แม่น
อันนี้นะคะเสื้อเสื้อแบรนด์แพรวๆนะคะสามารถสั่งได้นะคะเพราะว่าแคทมี่จะลักไปขายนะคะ มีอยู่สามตัวพี่น้องอยู่ในร่างเดี๋ยวนี้เดี๋ยวขอไปหาเลาะราขายผู้ใดอยากได้สั่งข่อยนะคะ
อย่าโทรมาเนาะบัดนี้เนาะ
มันก็กินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะจ๊ะนะจ๊ะ
สวัสดีครับผม
บักหิว มึงคือบักเตะไปขี่ชนะของแม่ ให้หิว หิวหิว เฮ้ยกุยขึ้นมานี่เอ้ย ก็มาเนาะสู เธอไปอยู่กับแม่บ่ ไปอยู่กับน้องไผ่กับแม่บ่ ไปบ่ อยากได้อยู่ในซับเบเลียนนี่ไปอยู่กับแม่บ่ หืม หิวหมาพยาบาลพี่น้องขี่ก่อนใหญ่ใหญ่ ห้องเต้ เต้เป็นยังไงเต้เหงาบ่เต้ เป็นไงเธอหิวไปขี่ชนะของแม่ ฮะ เฮ้อ โอ้หมานี่เลย สบายดีบ่มีห่วง เกิดเป็นหมาสบายสบาย
จ้า นี่ก็เป็นบรรยากาศบรรยากาศการซ้อมนะคะ การซ้อมที่สตูดิโอนาริตะไลฟ์นะคะ ต้องขออนุญาตด้วยที่ต้องปิดเสียงจริงนะคะ เพราะว่า การซ้อมเพลงมันมีลิขสิทธิ์ของบริษัทเพลงต่างๆนะคะ คือเราไม่สามารถเอา เพลงลงช่อง YouTube ได้นะคะ เดี๋ยวจะโดนนู่นนี่นั่น เดี๋ยวโดนฟ้องนะจ๊ะ ก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศก็แคทมี่ก็จะพากไปด้วยนะคะ อันนี้คุณพ่อก็ออกศิลป์การแสดงลีลาแบบเต็มที่ นะคะ เราก็รวมตัวกันแล้วนะคะ น้องเคสก็มาแล้ว น้องตุ้ยก็มาแล้วนะคะ กำลังรวมตัวกันเพื่อจะซ้อมนาริตะไลฟ์ครั้งที่ ยี่สิบสอง นี้นะคะ อันนี้ก็น้องโกกิ ก็มีความสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันตามประสาค่ะ อยู่กันแบบพี่แบบน้องนะคะ อันนี้คือบรรยากาศจริงๆ คือเราไม่ได้กดดัน งานก็คืองานนะคะ แต่เราก็ ทำงานให้มีความสุข อันนี้คุณแม่แพรวก็เตรียมซ้อมโชว์นะคะ จะเป็นโชว์อะไรนั้นต้องรอติดตามนะคะ ในวันพรุ่งนี้เนาะ ก็บรรยากาศก็สบายๆค่ะพี่น้องคะ ดึกๆแล้วก็ ยังซ้อมกันอยู่นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาแล้ว ก็ยังซ้อมกันอย่างหนักหน่วงอยู่นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นไมค์ของแคทมี่ค่ะ พี่สันอาจารย์สันมือมิกก็ ทำไมค์ให้ทุกคนทุกคนเพื่อปรับมิกเสียงให้เข้ากับแต่ละคนนะคะ ก็เป็นไมค์ของใครของมัน อันนี้คู่จิ้นน้องก็ซ้อมร้องเพลงคู่ค่ะ ส่วนจะเป็นเพลงอะไรนั้นต้องรอติดตามนะคะ ในวันที่ สิบแปด นี้ค่ะ น้องตุ้ยกับน้องเคสนะคะ น้องทั้งสองคน คือไม่ได้เป็นนักร้องนะคะ ต้องออกตัวก่อนว่าน้องทั้งสองคนไม่ได้มีพื้นฐานการร้องเพลงมาก่อน แต่น้องก็พยายามกันมากนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันค่ะ คู่จิ้นแห่งบ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะ น้องตุ้ยน้องเคส
อันนี้ก็มาบุกออฟฟิศเขานะคะไล่คาให้น้องตุ้ยนะคะกอบขับขอขมาขอพรขอ โอ๊ย
ความสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หลายขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงพระขวานพี่น้อง
ได้ไปบัดนี้
YouTube YouTube เขามันหลอก มันนั่นบ่ให้เงินข่อย มันมันว่าเสียภาษีโอ๊ยจังหยังดอกบุญว่าอีหลี อืมจากยูทูบเบอร์บ่รู้เรื่องรู้ราว
เสีย เสียภาษีร้อยเหรียญ
เสียภาษีร้อยเหรียญพี่น้องเจ้าเบิ่งซัวขอยสิทายซัวขอยสิทายได้ร้อยเหรียญเดือนว่าหันข่อยก็บ่ได้เข้าบ้านพักข่อยก็อยู่ทางนอก อืมซัวขอยสิทายได้ร้อยเหรียญเออ อันนี้ก็มาให้น้องตุ้ยแก้ข้อมูลให้นะคะบ่รู้ว่าจะได้บ่บ่รู้ว่าสหรัฐอเมริกาจะเข้าใจดิฉันบ่นะคะ <laughs> เสียกะโหลกเปลี่ยนชื่ออีกบ้านนี้อู้
ถือ ถือค่าภาษีหลายเศร้าอยากทายซ้ำติ
อืม ถือหักภาษีหลายเดือนก่อนถือหักภาษีหลายเศร้าจากทายจ่อยจ้า อืม ก็เลยทำไมไม่เห็นน้องแคทอัพคลิปอัพโน่นนี่นั่นเลยบ่อยากบอกพี่น้อง อืม แล้วก็ลองรอดูนะคะ ว่าจะได้ไหมนะคะเห็ดนั่นเถอะมันก็มันก็บ่มีหยังใดมาง่ายเนาะพี่น้อง ยากกว่านั้นก็คือเปลี่ยนชื่อเนี่ยแหละบ่รู้เรื่องรู้ราวอีก อืมก็ขอร้องหลายๆพังพังพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปบนหยังกะบนพระข้าวหวานสองสามผ้ากะบนเด้ออยู่หน้าบ้านนี่เด้อ อันนี้น้องตุ้ยก็กำลังตัดต่อคลิปน้องแว่อยู่นะคะ อืม นี่ สาวเสียแดง ลูกแวลูกแว แล้วก็เป็นภายในออฟฟิศใหม่นะคะข่อยว่าในมาโดนไอ้หนุ่มเข้าไล่ค่ะว่าหันเขาบอกให้ข่อยไปเอาบัตรประชาชนไปให้เจ้าข่อยกับย่างลงไปทางล่าง
สวนกัน
เห็นไอ้หนุ่มบ่บ่เห็นแพ่บอกว่าไปหาไอ้หนุ่มอยู่ออฟฟิศแล้วอยู่ออฟฟิศนั่นแหละข่อยก็เข้าใจว่าหมอหันเป็นออฟฟิศอืม <laughs> ไอ้ฉันว่า อันแล้วย่างขึ้นไปแล้ว ก็เลยนึกว่าเออย่างขึ้นไปแล้วก็คือหมายถึงว่าย่างขึ้นไปบ้านก็กลับไปบ้านอีกวันนี้ กลับไปเทิงเฮียนอีก เอว่าเขาอยู่ออฟฟิศเออข่อยก็เลยว่า ข่อยย่างมาต่อออฟฟิศบ้าน
ใช่โยนะออฟฟิศเลย
<laughs> วนกันเคลื่อนบักกิ้งนี่ เอว่าจะไปออฟฟิศใดว่าซั่นออฟฟิศใหม่ล่ะเด้เอามีออฟฟิศใหม่อยู่ติ <laughs> กูว่าอยู่นี่จะสิเหยียบขี้บักหิวหรอกก็เลยว่า <laughs> ก็เลยว่าอยู่ห้องเฮ็ดชุดว่าซั่นโอ้ยสว่าสิตามหาเจอ สาวพัดภาคจากวงโดน
บ่ได้สังเกตซื่อๆมั้งว่าเออมันเป็นอิหยังจั่งซี้แหม
เอ้ยเงินค้างอยู่ในหันก็บ่ได้ติบัดนี้
หา
มันสิได้จั่งใดเนาะก็ในเมื่อมันอันนี้ละเดะ
ติดเหรอ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดหน้านี่เบิ่งใหม่มันมีอีกหน้าหนึ่ง
สร้างใหม่บ่ห้วยเชื่อข้อยนี่
เดี๋ยว นี่อนุมัติแล้ว
ว้าย
ยอมเลย
เบาหวานแม่
ยอม ยอมเลยสิ มันพาอะไรเห็นบ่เนี่ยสองสองผู้เรียนนั่น
ตัวเองยิ้มให้กล้องหน่อยตัวเอง พี่น้องว่าเบิ่งกันผู้เฒ่าให้
อนุมัติแล้ววันนี้บ่ถือห้างแล้ว
พระขวานสามผ้าโลด
ฮะ
พระขวานสามผ้าบอกไม่ใช่เทียบแล้วว่าหันนี่
บ่ถือห้างแล้วนะผ่านแล้วผ่านแล้ว คือว่าไทยเต้นแหลกอะ
ฮะ
คือว่าไทยเต้นแหลก
เขาลืมคือทอเขาลืมตั้งกล้องไว้ไอ้ตุ้ยเขาว่าสิ ว่าเอาให้คนให้ได้เด้อวะ
รู้สึกไหนรู้สึกไหน
มีความรู้สึกว่า
บ่อันนั้นเห็นอันถือปิดสั่งได้ไหม
กูเห็นแล้ว มีความรู้สึกว่ามันก็เป็นจังไดล่ะพี่น้องส่วนมีอุ้ยเฮาก็แบบว่าเฮ็ดมาเนาะแล้วเงินข้างหันก็แบบเฮาก็อุตส่าห์เฮ็ดมาแล้วส่วนสิได้ติดตามผู้หนึงมัน
เราลาไปกันกับ
เออ
ส่วนสิได้แต่ละคนพี่น้องส่วน
บรรยากาศน่ารักน่ารักที่น้องกับพี่แกล้งแคทมี่ก็แล้วกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีจ้า
เจ้าเจ้าสังเกตว่านั่นเขาบิวลงเพลงไปหาเจ้าได้น่ะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ่แม่นเพลงกล่อมนอน
ส่วนสิกูสิ
เออ
สร้างไหมมันก็สร้างได้แล้วไอ้ส่วนสิได้พินบัดนี้ส่วนสิได้แล้วอุ้ย
นี่